นะครับอวตารเหล่านี้หรือคนเหล่านี้พยายามที่จะออกมาดิสเครดิตหรือพยายามที่จะออกมาเบี่ยงเบนนะครับเรื่องของภาพถ่ายเหล่านี้โดยอ้างเรื่องนะครับ Photoshop 3.0 เรื่องของ Photoshop 3.0 นะครับแต่ไม่ยอมพูดนะครับและก็ไม่ยอมออกมานะครับบอกว่าภาพนั้นนะครับเป็นภาพจริงนะครับนะครับไม่ออกนะครับพยายามเบี่ยงเบนประเด็นนะครับต้องบอกว่าวันนี้เราอย่าประดงประเด็นครับภาพนี้ประเด็นคือตัดต่อหรือไม่ตัดต่อต่างหากภาพนี้ถ้ามีการตัดต่อนั่นคือมีสิ่งที่ นะครับเรียกว่า เขาเรียกว่าทางกฎหมายเนี่ยตามมาอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้นะครับพยายามที่จะบอกว่าภาพนี้นะครับ ภาพนี้ไหนบอกใช้ Photoshop 3.0 3.0 มันเป็นเก่าโบราณอย่างงุ้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ไม่ยอมพูดถึงเรื่องของการตัดต่อและนะครับก็มีบางคนนะครับอวตารบางคนก็ออกมาบอกว่า นะครับภาพนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ตัดต่อระวังหน้าแตกกันอย่างนั้นนี้ผมก็ต้องบอกก่อนว่านะครับก่อนที่นะครับอวตารเหล่านี้นะครับจะออกมานะครับจะออกมาบอกว่าสวัสดีครับคุณพี่ขี้หนูจะออกมารับรองภาพเวลา 21.56 อ่ะว่าเป็นภาพจริงไม่ได้ตัดต่อนะครับตัวอวตารเองนะครับเป็นของจริงให้ได้ก่อนครับ นะเป็นของจริงให้ได้ก่อนครับเพราะคุณยังปลอมอยู่เลยนะครับคุณยังปลอมอยู่เลยและจะไปการันตีภาพ 21.56 ว่าเป็นภาพจริงเนี่ย <laughs> ผมว่านับตั้งสตินะตั้งสติดีๆนะครับเอาตัวเองให้เป็นตัวจริงก่อนให้เป็นของจริงก่อนนะครับถ้าตัวเองยังปลอมนะครับอย่าไปการันตีใครนะครับว่าเขาเป็นของจริงนะเพราะตัวคุณยังปลอมเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อวตารทั้งหลายก่อนที่จะออกมานะครับออกมารับรองภาพนะครับว่าภาพเวลา 21.56 นั้นเป็นภาพของจริงไม่ได้เป็นภาพตัดต่อนะครับทำตัวเองให้เป็นตัวจริงก่อนครับ <laughs> ไปทำตัวเองให้มีตัวตนก่อนครับไอ้หนุ่มผมยาวมีส่วนอะไรคะ ถามว่าไอ้หนุ่มผมยาวมีส่วนอะไรครับก็คือว่าเขาเป็นคนบอกนะครับว่าเขาเป็น คนถ่ายภาพนะครับอันนี้เองนะครับอันดับแรกเลยก็คือเขาบอกว่าภาพเวลา 21.56 เนี่ยเขาเป็นคนถ่ายเองโดยใช้มือถือของคุณกติกเป็นคนถ่ายคุณแซมคนบอกเองอ่ะง่ายๆนะครับ เมื่อตอนวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 ตอนที่เขาไปออกรายการโหนกระแส นะครับก็คุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยก็ได้มีการถามว่าเอ๊ะภาพเวลา 21.56 เนี่ยภาพเนี้ยใครเป็นคนถ่าย ใครเป็นคนถ่าย คุณแซนก็บอกว่าคุณแซนเป็นคนถ่ายโดยใช้นะครับโทรศัพท์ของคุณกติกเป็นคนถ่าย อันนี้ก็คือความเกี่ยวพันกัน อ๋อค่ะนึกได้แล้วใช่ครับอันนี้คือข้อมูลแต่ทีนี้ว่ามันก็มีการตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมุตินะครับสมมุติว่านะครับน้องแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือแล้วอ้าวแล้วภาพนี้ถ่ายได้ยังไงนะเป็นการที่ตัดต่อแบบไหนตัดต่อแบบเอาภาพน้องแตงโมทั้งหมดมาใส่หรือจริงๆแล้วมีคนคนหนึ่งนะครับถ่ายภาพนะครับกับคุณกติกนะครับ จึงต้องมีการตัดต่อตรงคอ นะครับคือใส่ เสื้อคลุมอ่ะก็เลยต้องตัดต่อตรงคอเพื่อเอาหน้าของแตงโมมาใส่และส่วนที่2ก็คือส่วนของขานะครับส่วนของขาเนี่ยนะครับมีการ ต้องทำขาใหม่เนื่องจากว่าคนนั้นน่ะไม่ได้ ใส่กางเกงยีนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยววันนี้ก็คงจะได้รู้กันนะครับคงจะได้รู้กันเพราะคุณเอกราชเนี่ยก็ได้ออกมาอย่างแน่นอนเพราะวันนี้นะครับอย่างที่บอกว่า เรื่องของ การรับรองอย่างไม่เป็นทางการจาก DSI เนี่ยบอกว่ามีอยู่สถาบันหนึ่งออกมารับรองแล้วนะครับ คนผิดต้องได้รับโทษครับสวัสดีครับแอดเอกสวัสดีครับและนะครับก็ต้องบอกก่อนว่านะครับเห็นคุณแซนเนี่ยเข้าไปตามช่องต่างๆแล้วถามว่านะครับสถาบันไหนรับรองอะไรทำไมไม่รอให้สถาบันรับรองเสร็จแล้วค่อยออกมาพูดก็ต้องบอกกับนะครับคุณแซนถ้าคุณแซนเข้ามาฟังที่ช่องผมแล้วมาบอกกับช่องผมเนี่ยไม่ต้องบอกคำนี้นะครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าสถาบันไหนรับรองถ้าคุณคิดว่าภาพนี้เป็นภาพจริงไม่ได้มีการตัดต่อโชว์หลักฐานมาครับ โชว์หลักฐานมาครับนะโชว์หลักฐานมานะครับว่าภาพนี้เป็นภาพจริงหลักฐานที่บอกว่าเป็นภาพจริงคืออะไรโชว์มาครับโชว์มาได้เลยครับยินดีรับฟังครับ ยินดีที่จะ ขอโทษยินดีที่จะนะครับ ไอ้นี่ให้ถ้ามีความจริงออกมานะครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้ามีหลักฐานว่าภาพนี้คุณเป็นคนถ่ายเองนะครับแล้วก็มีหลักฐานชัดเจนว่าภาพนี้เป็นภาพต้นฉบับเอาออกมาครับนะครับไม่ต้องถามครับไม่ต้องถามว่าสถาบันไหนรับรองหรือไม่รับรองเพราะตอนนี้นะครับสถาบันที่รับรองผมไม่รู้ แต่คุณเอกราชเนี่ยออกมาเปิดเผยเนี่ยข้อมูลเนี่ยอันเนี้ยชัดเจนยิ่งกว่าสถาบันอีกเมษานี้คนบนเรือจะได้ให้ข้อมูล DSI คือใครคะเมษานี้คนบนเรือจะให้ข้อมูล DSI คือใครคะ ไปได้ข้อมูลมาจากไหนครับคิดว่าถ่ายตัวเองเพราะรูปตรงคอเป๊ะมากนวดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็น่วมเองใช่เพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้ <coughs> ผมไม่รู้หรอกนะครับสำหรับผมผมไม่รู้หรอกว่าสถาบันไหนเป็นคนรับรองแต่มีข่าวออกมานะครับจากนักข่าวบอกว่านะครับมีสถาบันหนึ่งนะครับรับรองออกมาแล้วนะครับซึ่งคุณอัดก็ออกมาพูดแล้วนะครับ คุณอัดบอกค่ะคุณอัดบอกว่าอะไรครับนะครับและแต่ที่แน่ๆวันนี้คุณเอกราชเนี่ยเอาข้อมูลออกมาเปิดนะครับ วันที่2เมษายนวันที่2เมษายนไม่ใช่คนบนเรือนะครับ ไม่ใช่คนบนเรือนะครับคนที่เกี่ยวข้องและสนิทสนมกับคนบนเรือครับไม่ใช่คนบนเรือ ไม่ใช่คนบนเรือครับวันที่2ก็คือคนที่สนิทกับคนบนเรือที่นะครับ DSI เรียกมาแล้วDSI เรียกมาแล้วเขาไม่ว่างเนื่องจากว่าเขาอยู่ต่างประเทศ ผมก็คิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็น่าจะเป็นคุณ เบนซ์พริกไทยหรือเปล่าเพราะคนที่ DSI เรียกมาแล้ว ขอเลื่อนเนื่องจากตัวเองนะครับอยู่ต่างประเทศก็มีคุณเบนซ์พริกไทยไงครับ ไม่ใช่ไม่แน่ใจว่าใช่คนนี้หรือเปล่าแต่ว่าคุณอัดบอกว่าคนที่จะมาวันที่2เนี่ยDSI เคยเชิญมาแล้วเขาไม่ว่างเพราะเขาอยู่ต่างประเทศ ถ้าอยู่ต่างประเทศเราไปไล่ดูทั้งหมดคนที่DSI เชิญมาแล้วขอเลื่อน นะครับแล้วอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็มีคุณเบนซ์พริกไทยคนเดียวครับ มีคุณเบนซ์พริกไทยคนเดียว ที่ขอเลื่อนเพราะอยู่ต่างประเทศ อันเนี้ย ใช่ข้อมูลนี้หรือเปล่า ใช่น้องแม็กบอกแล้วใช่น้องแม็กบอกแล้ว เพราะฉะนั้นก็คือต้องบอกว่าต้องฟังดีๆที่คุณอัจฉริยะพูดนะครับคุณอัจฉริยะพูดถึงใครนะครับพูดยังไงพูดประเด็นไหนนะครับ นะครับใช่น้องแม็กบอกแล้วใช่ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องของภาพตัดต่อนะภาพตัดต่อเนี้ยนะครับวันนี้ถ้ามาถามผมว่าสถาบันไหนรับรองผมไม่รู้เพราะผมไม่ใช่ DSI ผมก็ไม่สนิทกับ DSI นะครับ DSI ก็ไม่ได้บอกผมแต่มีข้อมูลจากข่าวที่ผมฟังจากข่าวว่ามีสถาบันหนึ่งได้ทำการรับรองแล้วแต่รออีก2สถาบันรับรองให้ตรวจสอบแต่คนที่ออกมาเปิดเผยว่าภาพนี้ตัดต่อ 100% นะครับ และผมนะครับก็ดูข้อมูลเนี่ยก็คือคุณเอกราชนามโภคินนะครับคุณเอกราชนามโภคินเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยว่าภาพตัดต่อแบบไหนตัดต่อยังไงตัดต่ออะไรนะครับและมีการเอาภาพมาขยายให้ดูว่ามีการตัดต่ออย่างชัดเจนนี่คือหลักฐานที่ออกมาในโลกโซเชียล ซึ่งแน่นอนครับคุณแซนเองนะครับคุณกติกเองนะครับก็สามารถที่จะเอามาชี้แจงได้ครับหรือไม่อยากชี้แจงก็ไม่เป็นไรครับแต่ไม่ต้องมาถามว่าสถาบันไหนกับผม เพราะผมไม่รู้ นะครับผมไม่รู้ผมว่ากันตามหลักฐานผมว่ากันตามข้อมูลนะครับที่เกิดมาในโลกโซเชียลซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้ แม่เราเข้าพบ DSI ยังครับยังครับผมนะครับยังครับผมยังไม่ได้เข้าพบครับแม่เราเข้าพบ DSI ยังคำตอบคือยังครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าก็ว่ากันด้วยข้อมูลและหลักฐานต่างๆเท่านั้นเองนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับหลังปีใหม่นะครับหลังปีใหม่ไทยก็คือหลังสงกรานต์คุณอัจฉริยะบอกว่าแกเป็นคนที่ซาดิสนิดนึงนะครับให้ไปเที่ยวสงกรานต์อย่างสนุกสนานก่อน แล้วหลังจากเที่ยวสงกรานต์สนุกสนานมาแกจะเอาความทุกข์มาให้นะนั่นก็คือหนุ่มผมยาวกับแม่ลูกหนึ่งนะไม่รู้เหมือนกันว่าหนุ่มผมยาวกับแม่ลูกหนึ่งเป็นใครคุณอัดเตรียมของฝันเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณอัดเตรียมของฝันเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วอย่างกับที่บอกว่าถ้าถามผมนะครับว่าวันนี้เรื่องของภาพตัดต่อนะครับเวลา 21.56 อันเนี้ยไม่ใช่แค่ตัดต่อธรรมดา แซนท้าพนัน1 ล้านค่ะแอดเพจนะครับCSILA ภาพไม่ได้ตัดต่อ แซนท้าพนัน1 ล้าน ทำไมไปท้าพนันกับเพจ CSILA ล่ะ ทำไมไม่ท้าพนันกับคุณอัจฉริยะล่ะ วางเงินกันเลยคนละล้านกับคุณอัจฉริยะ นะครับ แล้วทางเขาจะเอาใครมาพิสูจน์ทางเราจะเอาใครมาพิสูจน์ว่ากันไปเลยผมว่าไปวางกับ CSILA ได้ประโยชน์อะไรไปท้า CSILA ได้ประโยชน์อะไรท้าลุงอัดนี่ ท้าลุงอัดนี่ ท้าคุณหมอธวัชชัยนี่ท้าคุณเอกราชนี่เพราะอะไรครับเพราะ CSILA เขาอยู่นี่ไปท้าทำไมล่ะคนนั้นท้าลุงอัดดีวางเงินกันเลยเงินสดๆวางกันเลย จะได้รู้ดิ <laughs> ช่วยกันไป เมื่อคืนซอเขาไปถามในไลฟ์น้องแม็กว่าสถาบันไหนที่บอกว่าตัดต่อก็คำถามคือทำไมจะต้องไปถามว่าสถาบันไหนว่าตัดต่อไม่ต้องถามสถาบันไหนวันนี้คนที่บอกว่าตัดต่อคือคุณเอกราชนามโภคิน ออกมาโชว์หลักฐานด้วยว่าตัดต่อยังไงตัดต่อแบบไหนตัดต่อด้วยวิธีการใด ถูกต้องหรือเปล่า ทำไมต้องไปถามเรื่องของสถาบันอื่นนี่คุณเอกราชนามโภคินนี่ชัดๆทำไมไม่พูดถึงอ่ะทำไมไม่บอกอ่ะ จริงมั้ย คำถามคือสถาบันไหนนะอันนั้นคือข้อมูลที่ออกมาข่าวเขาก็บอกแล้วว่าอย่างไม่เป็นทางการข่าวภายในเขาก็รู้กันอยู่แต่วันนี้คนที่ออกมาเปิดเผยเนี่ยอย่างชัดเจนเนี่ยคือคุณเอกราชนามโภคิน ไม่ต้องไปถามสถาบันครับ เอ่ยชื่อเลยคนที่ออกมาเปิดเผยตอนนี้บอกว่าภาพนี้ไม่ได้เป็นการตัดต่อแน่นอนคือคุณเอกราชนามโภคินกับคุณหมอธวัชชัย แต่ถ้าเกิดจะคิดฟ้องคุณเอกนะฟ้องคนที่ชื่อเอกราชนามโภคินนะอย่าไปฟ้องเอกปาจีนไม่ได้นะไม่เอานะ ไม่เป็นทางการ50-50ไม่เป็นทางการ50-50อันเนี้ย รอเป็นทางการดีฝ่าค่ะทำไมต้องรอครับ ไม่จำเป็นต้องรอครับรอเป็นทางการก็รอเป็นทางการครับคุณจะรอก็รอไปสิครับผมไม่รออ่ะผมเชื่อคุณเอกราชอ่ะ นะผมเชื่อคุณเอกราชคุณไปดูของคุณเอกราชผม ไม่ได้ดูสถาบัน นะของ DSI หรืออะไรผมดูว่า สิ่งที่คุณเอกราชออกมาเปิดเผยนี่คือข้อมูลทางนิติวิทยาศาสตร์ที่มันเห็นได้ชัด ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่มาแย้งสิ มาแย้งสิถามหน่อยเถอะครับ คำถามคือรอสถาบันรอสถาบันรอสถาบันรอทำไม รอทำไม และผมเนี่ยก็พูดอย่างชัดเจนว่านะ ผมไม่พูดอย่างชัดเจนว่าเนี่ยมีสถาบันรับรองแต่ผมก็ไม่เคยไปสนใจด้วยแต่ผมก็พูดชัดเจนว่าตอนนี้คนที่ออกมาบอกว่าภาพตัดต่อคือคุณเอกราชนามโภคิน ไม่ต้องไปถามหาสถาบันไม่ต้องไปรอคุณอยากจะรอคุณรอไป ถูกต้องหรือเปล่าคุณอยากจะรอคุณไปนั่งรอเลยไปตีพุงรอเลยไปอะไรรอเลย แต่วันนี้ที่แน่ๆในเมื่อคุณเอกราชออกมาเปิดเผยแบบนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณเอกราช ให้ข้อมูลเท็จ ไม่ได้ปลอม ฟ้องดิครับ ฟ้องดิครับ จริงหรือเปล่า กล้าหรือเปล่าล่ะ รออยู่ว่ากล้าหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอย่าบอกนะครับว่าอย่างไม่เป็นทางการ50-50อะ ไม่มีหรอกครับ50-50อะมา 100% อยู่แล้วตอนนี้ มัน 100% อยู่แล้วว่าภาพนี้เป็นภาพตัดต่อ ไม่ต้องรอสถาบันรองรับครับ นะเพราะมันมีข้อมูลทางนิติวิทยาศาสตร์ออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน อย่าศรีธนญชัย ถ้าคิดว่าภาพนี้เป็นภาพจริงเอาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มายืนยัน แค่นั้นเอง อย่าอ้างว่าเจ้าหน้าที่รัฐนะครับไม่ได้ควบคุมคำถามคือ ถ้าวันนี้เมื่อ3 ปีที่แล้วเจ้าหน้าที่รัฐทำตรงไปตรงมาไม่บิดเบือน DSI เขาจะมาตรวจสอบเรื่องของการบิดเบือนไหม รอคือรอคำฟังคำพิพากษาตอนจบค่ะ ก็ไปรอ นะครับกล้าฟ้องไหมล่ะ ไม่ฟ้องเสียหมาเลยนั่น แต่ก็ไม่ต้องกลัว นะครับไม่ต้องกลัวถ้าไม่ฟ้องมาเดี๋ยวหลังสงกรานต์เดี๋ยวฟ้องให้ คุณอัจฉริยะบอกแล้ว ไม่ฟ้องมาเดี๋ยวหลังสงกรานต์พี่อัดฟ้องให้ จบละถ้าภาพนี้ตัดต่อคนบนเรือให้การเท็จทั้งหมด พอตัดต่อเพื่อให้เขาเหตุผลได้หมดแล้ว ถ้าต้นฉบับตัวจริงก็เอาออกมาแย้งได้ทำไมไม่เอาออกมาแย้ง ก็ใช่ไงครับ ทางนี้ตี 1:30ง่วงแล้วรอฟังค่ะขอบคุณครับ นะครับมีต้นฉบับจริงก็เอาออกมาแย้งได้ทำไมไม่เอาออกมาแย้งก็ถูกต้องเลยครับ ทำไมไม่เอาออกมาล่ะครับ ภาพผมดำชัดๆเชื่อคุณเอกราชนะแล้วไอ้พวกอวตารน่ะ นะครับ ทำไมล่ะครับถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยนี่คือเรื่องจริง ทำไมต้องกลัวครับ ทำไมต้องทำตัวเป็นอวตารครับในเมื่อคุณเป็นเรื่องจริงเนี่ยเปิดเผยตัวออกมาเลยกล้ามาเลยเปิดหน้าชนเลยเฮ้ยเรื่องนี้คือเรื่องจริง เรื่องนี้คือผมมีหลักฐานชัดเจนนะผมมีข้อมูลจากคนนั้นคนนี้ออกมาออกมาโชว์กัน ไม่ได้ว่าอะไรเลยไม่มีคนว่าอะไรคุณด้วย นะถ้าคุณพูดเรื่องจริง แล้วคุณอธิบายทางนิติวิทยาศาสตร์ได้ของจริงผมเชื่อว่าประชาชนก็เชื่อคุณ ประชาชนไม่ใช่ว่าวันนี้เชื่อโดยไม่มีเหตุผลเขาเชื่อเหตุและผล เขาเชื่อหลักฐานเขาเชื่อข้อมูลทางนิติวิทยาศาสตร์ ตามไม่ทัน คำถามคือตามไม่ทัน สั่งรื้อคดียัง สั่งรื้อคดียัง คือตั้งแต่ผมติดตามข่าวมาเนี่ย ผมไม่เคยเห็น DSI รื้อคดีนี้เลย ผมไม่เคยเห็น DSI รื้อคดีนี้เลยและผมก็ไม่เคยเห็น DSI บอกว่าจะรื้อคดีนี้เลย นะตั้งแต่ผมติดตามมาผมไม่เคยได้ยินว่า DSI จะรื้อคดีนี้ เพราะที่ผมติดตามมาตลอด DSI ทำคดีเจ้าหน้าที่ของรัฐบิดเบือนขบวนการยุติธรรมในคดีของน้องแตงโมเขาก็พูดชัดเจนว่าเขาไม่ได้รื้อคดีของน้องแตงโม เพราะคดีของน้องแตงโมอยู่ในชั้นศาล DSI ไม่มีอำนาจแต่ DSI ทำคดีเจ้าหน้าที่ของรัฐบิดเบือนขบวนการยุติธรรม แล้วคุณมาถามว่า DSI รื้อหรือยัง ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไง เพราะ DSI เขาไม่เคยคิดจะรื้อแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจการรื้อคดีของน้องแตงโมด้วย